คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้หนังฮอลลีวูดที่ทำเงินมากมายมหาศาลอาจจะเหนือความคาดหมายของดาราและผู้กำกับคนดังอย่างทอมครูซก็คือเรื่อง Top Gun Maverick นะคะ เรื่องนี้นอกจากหนังแอคชั่นแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งก็สะท้อนภูมิรัฐศาสตร์ในระดับโลกด้วย วันนี้ดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดีอาร์ ไอ วิเคราะห์สถานการณ์เรื่อง Top Gun นะคะอาจารย์
ผมคิดว่าโลกได้พลิกผันไปเยอะนะครับเมื่อดู Top Gun นะครับเพราะ Top Gun มีสองภาคนะครับ Top Gun มาเวริกนะครับสะท้อนโลกปัจจุบันยังไงนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ครับคุณณัฐาครับ
แล้ว Top Gun สอง มีความต่างความเหมือนจาก Top Gun ภาคแรกอย่างไรคะอาจารย์
สิ่งที่ไม่ต่างก็คือเป็นหนังฟอร์มใหญ่นะครับทำรายได้มหาศาลเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าสามสิบหกปีผ่านไปครับก็มีอะไรแตกต่างมากมายเช่นเดียวกันครับเช่นเทคโนโลยีนะครับของเครื่องบินนะครับก็ต่างไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้น Top Gun มาเวริกภาคนี้นะครับยังรบกันแบบประชิดตัวไล่ยิงกันแบบนี้จริงๆแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ใช้ เอ ไอ นะครับใช้เทคโนโลยีสู้กันเยอะนะครับ ค่านิยมก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ Top Gun ภาคแรกนะครับจะปฏิบัติต่อผู้หญิงนะครับออกไปในทางแบบมาโชนิดนึงนะครับก็คือผู้หญิงนะครับก็เป็นเครื่องสนองความต้องการของพระเอกนะครับซึ่งเป็นฮีโร่นะครับและที่สำคัญครับภูมิรัฐศาสตร์ครับผมคิดว่าเปลี่ยนไปเยอะมากในระหว่างสามสิบหกปีนี้ครับ
ที่ว่าเปลี่ยนไปโดยเฉพาะในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกต่างจาก สามสิบหก ปีที่แล้วอย่างไรคะ
มาเวริกนะครับเป็นคนของกองทัพเรือสหรัฐนะครับซึ่งเคยมีแสนยานุภาพมากนะครับในช่วงสามสิบหกปีก่อนนะครับเรียกได้ว่าเปรียบเทียบกันตอนนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับสหรัฐมีแสนยานุภาพทัพเรือนะครับเหนือกว่าจีนมากมายอย่างเทียบกันไม่ติดเลยแต่พอมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง คือปีนี้นะครับความสูสีได้เกิดขึ้นครับสามสิบหกปีที่ผ่านมาดูเหมือนแสนยานุภาพของสหรัฐนะครับอย่างน้อยในเอเชียแปซิฟิกดูแก่ไปเยอะดูอ่อนไปเยอะนะครับคงจะต้องใช้ศิลปะมากมายนะครับในการปกปิดว่ายังมีความเข้มแข็งอยู่ครับในขณะที่ภาคของจีนนะครับขึ้นมากลายเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคครับ
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็อาจจะฉายภาพให้เห็นในเชิงสัญญะเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์จากหนังเรื่องนี้นะคะ
มีสัญญะหรือว่าลักษณะที่แสดงออกมาที่สำคัญนะครับที่ปรากฏออกมาใน trailer นะครับคือหนังตัวอย่างในสามปีก่อนครับคือ Top Gun Maverick นั้นควรจะฉายเมื่อสามปีก่อนแต่เกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมานะครับจึงเลื่อนมาฉายปีนี้ครับในตอนนั้นนะครับหนังตัวอย่างที่หลุดออกมานะครับแผนที่นะครับที่ติดอยู่ด้านหลังของตัว Maverick นะครับไม่มีธงญี่ปุ่นกับธงไต้หวันนะครับในขณะที่ของภาคแรกนะครับมีธงสองอย่างนี้อยู่ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นครับแต่สุดท้ายธงสองผืนนี้ก็กลับมาได้ครับ Top Gun ภาคสองนะครับสะท้อนการเปลี่ยนแปลงในภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็คือสมรภูมินะครับได้ย้ายมาอินโดแปซิฟิกครับในเรื่องนี้นะครับพระเอกนะครับไปต่อสู้กับประเทศศัตรูซึ่งไม่รู้ว่าประเทศไหนแต่ดูแล้วอาจจะคล้ายๆเกาหลีเหนือหรือเปล่าแต่ประเด็นสำคัญก็คือเวทีการต่อสู้ย้ายมาอินโดแปซิฟิกครับซึ่งถือเป็นเวทีสำคัญแล้วก็เป็นเวทีที่สหรัฐมีความขัดแย้งอยู่กับจีนทำสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีกันครับตอนปี สองพันสิบเก้า นะครับที่เกิดหนังตัวอย่างหลุดออกมานั้นเป็นช่วงที่หนัง Top Gun นะครับบริษัทเทนเซ็นของจีนนะครับร่วมทุนสร้างด้วยแต่ตอนหลังก็ถอนทุนออกมาครับสุดท้ายนี่อาจจะกลายเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ Top Gun สามารถติดธงไต้หวันกับธงญี่ปุ่นกลับเข้าไปได้ด้วยครับ
ถ้าสังเกตหนังของฮอลลีวูดที่ผ่านมาในช่วงหลังๆก็จะต้องเกรงใจประเทศจีนมากขึ้นนะคะ เวลาเอ่ยถึงตัวร้ายหรือว่าฝ่ายตรงกันข้ามกับพระเอกเนี่ยจะไม่ค่อยมีเป็นคนจีนนะคะ
ถูกต้องเลยครับถ้าเราจำหนังสงครามเย็นได้ใช่ไหมครับก็จะมีตอนที่สหรัฐอเมริกานะครับมีความขัดแย้งกับโซเวียตรัสเซียนะครับก็จะเห็นว่าประเทศศัตรูหรือตัวร้ายเป็นพวกโซเวียตรัสเซียอยู่บ่อยๆแต่ปรากฏว่าเมื่อสหรัฐนะครับขัดแย้งกับจีนอย่างในปัจจุบันตัวร้ายก็ยังไม่ใช่คนจีนครับเพราะว่าจีนได้กลายเป็นตลาดใหญ่ที่สุดสำหรับโลกภาพยนตร์ของฮอลลีวูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับและก่อนหน้านี้ครับมีหนังหลายเรื่องของฮอลลีวูดนะครับที่ถูกจัดหนักนะครับเพราะว่าทำอะไรไม่ถูกใจคนจีนนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่เซ็นเซอร์ของจีนนะครับเราจึงเห็นปรากฏการณ์อย่างเช่นหนัง Red Dawn นะครับถูกแก้บทนะครับตามเรื่องเดิมผู้ที่รุกรานสหรัฐนะครับคือจีนแต่ถูกแก้บทให้กลายเป็นชาติอื่นไปได้ครับหรือหนัง Skyfall นะครับของเจมส์บอนด์นะครับแต่เดิมมีบทที่คนจีนนะครับแสดงบทเป็นคนอ่อนแอครับก็ถูกแก้ว่าให้ไม่ให้เป็นอย่างนั้นครับและเรื่องที่ชัดเจนที่สุดก็คือหนัง Seven Years in Tibet นะครับที่แบรด พิตต์นะครับเล่นก็กลายเป็นหนังที่ถูกแบนในประเทศจีนผู้กำกับหนังเรื่องนั้นนะครับก็ถูกแบนไม่ให้เข้าประเทศจีนเป็นเวลาหลายทศวรรษครับ
แต่จะว่าไป Top Gun สองนี่ก็ดูจะพยายามท้าทายอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะคะอาจารย์
ไต้หวันก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะครับในมุมมองของคนจีนเองนะครับในเวลาเดียวกันญี่ปุ่นก็มีความขัดแย้งนะครับกับจีนอยู่ในเรื่องของพรมแดนครับเพราะฉะนั้นติดธงสองประเทศนี้จีนคงไม่ค่อยถูกใจครับศัตรูของเรื่องนี้นะครับไม่ใช่จีนครับเพราะว่าฮอลลีวูดนะครับรู้แล้วว่าถ้าอยากจะทำเงินนะครับก็ต้องไปฉายในประเทศจีนในขณะเดียวกันจีนก็รู้ว่าภาพยนตร์มีอำนาจละมุนครับจีนจึงพยายามโน้มน้าวนะครับภาพยนตร์จากฮอลลีวูดนะครับให้ฉายแง่มุมในด้านดีของตัวเองออกมาครับเพราะฉะนั้นมีหนังสือ Red Carpet นะครับที่บอกไว้ว่าฮอลลีวูดและจีนนะครับตอนหลังจึงสมคบกันนะครับสร้างหนังก็จะคิดถึงซึ่งกันและกันกรณีของ Top Gun จึงน่าสนใจว่าทำไมจึงกล้าลองดีกับจีนผมก็สันนิษฐานนะครับแบบคนที่มองจากไกลๆนะครับอาจจะเป็นว่าทอมครูซนะครับ อายุ หกสิบ ปีแล้วนะครับ คงไม่ได้สร้างหนังเรื่องใหม่ไปฉายเมืองจีนนะครับ หรือถึงจะเปลี่ยนสีธงยังไงนะครับ ให้ถูกใจคนจีน หนังเรื่องนี้ก็ยากจะฉายในประเทศจีนอยู่ดีครับ เพราะว่าไปส่งเสริมคุณค่าค่านิยมแบบตะวันตกนะครับ ไปเชิดชูแสนยานุภาพของกองทัพสหรัฐครับ ในขณะที่สหรัฐกับจีนขัดแย้งกันอยู่ ยากที่หนังแบบนี้จะฉายในโรงหนังจีนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ครับว่าคงไม่ได้เสียหายสักเท่าไหร่ ถ้าจะเอาธงไต้หวันนะครับมาติดนะครับอยู่ในหนัง
ในภาพรวมเนี่ยค่ะควรจะได้เรียนรู้อะไรจากการไป ดูหนังเรื่อง Top Gun คะคงไม่ใช่เรื่องความบันเทิงอย่างเดียวนะคะ
เราก็จะเห็นปรากฏการณ์นะครับปฏิสัมพันธ์กันระหว่างสหรัฐและจีนครับฮอลลีวูดกับรัฐบาลจีนหรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับที่ปรากฏออกมาในหนังครับเพราะฉะนั้นดูหนังนะครับดูให้สนุกอย่าเอาแค่มันครับรู้ให้ทันวาระแฝงเร้นการเมืองระหว่างประเทศที่ซ่อนอยู่ในหนังด้วยครับก็อาจจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งครับที่ทำให้เราเห็นมิติใหม่ในหนังได้ครับ
แล้วก็ได้เห็นภาพของภูมิรัฐศาสตร์การแข่งขันระหว่างจีนและสหรัฐที่แฝงอยู่ในหนังเรื่องนี้นะคะซึ่งเป็นสถานการณ์จริงๆที่กำลังเกิดขึ้นในโลกอยู่ปัจจุบันด้วยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ